สวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกับเพื่อนๆในส่วนของคลิปทำสีนะครับเราจะมาทำสีแล้วก็ไกด์สีให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่าเราทำอะไรกันนะครับผม ตัวนี้นะครับก็ตัวที่เราเลือกมาทำรอบนี้ก็จะเป็น Figure-Rise Standard Masked Rider Dark Kabuto นะครับกล่องนี้ ตัว Dark Kabuto เนี่ยเป็นพรีเมียม Bandai นะตอนนี้นะถ้าใครจะหาเนี่ยมันอาจจะหายากหน่อยนะครับแต่แน่นอนว่า วันนี้ เราได้ของที่เราต้องการมาแล้วนะครับเพราะว่าตัว Dark Kabuto เนี่ยผมเคยทำ Review ไว้นานมากผมใช้คำว่านานมากนะมันน่าจะต้องประมาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วหรือต้นปีเนี่ยแหละนะครับที่เราทำคลิป Dark Kabuto ออกไปนะครับอันนั้นก็เป็นส่วน Review ซึ่งตอน Review อ่ะผมเคยบอกอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยผมอาจจะทำสีช้าด้วยเหตุผลคือผมไม่ชอบลายสติกเกอร์เนี่ยลายดิจิตอลตัวเนี้ยครับที่เป็นสติกเกอร์ของ Bandai ให้มาเนาะผมพยายามหาคนที่ จะทำ water decal ให้เราได้เนาะแล้วตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับพร้อมที่จะทำงานตัวนี้สักทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันสักหน่อย ก่อนเราจะเริ่มนะครับอันนี้ก็เป็นงานเดิมๆนะ โอเค อันนี้เป็นงานเดิมๆที่เราประกอบทิ้งไว้นะยังไม่ได้เริ่มทำ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Dark Kabuto นะ เวอร์ชันดั้งเดิม นะครับเวอร์ชันก่อนทำเนาะนี่ silver ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเข็มขัดก็ยังไม่ได้ทำ นะทุกอย่างยังเป็น part เดิมๆนะครับผม ก็ในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ อาวุธนะนี่เข็มขัดนะครับแล้วก็อาวุธนะครับ แล้วก็พวกอะไหล่มือนะอันนี้เราเก็บไว้เรียบร้อยละส่วนในส่วนของตัวเกาะเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ทำนะต้องบอกก่อนเลยเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นการขั้นตอนการทำตัวเกาะของดาร์คของคาบุโตะเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปคาบุโตะได้นะครับก็จะมีขั้นตอนการทำอยู่แล้วนะซึ่งมันเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้เป้าหมายของเราก็จะอยู่ที่การทำตัวดาร์คคาบุโตะที่เป็น Rider Form มากกว่านะครับซึ่ง สิ่งที่เราได้มานะครับอย่างที่ผมบอกก็คือเนี่ย Bandai ให้สติกเกอร์มานะครับถามว่าสวยไหม ถ้าแปะมันก็ได้อยู่อะครับคือถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะก็คงต้องแปะสติกเกอร์แหละแต่เพราะตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับก็คือ เจ้า Water Decal นะเป็นสีโลหะด้วยนี่ แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นการสั่งทำขึ้นมานะครับดับจากสติกเกอร์ตัวนี้แหละ นะครับแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็ทำให้เราพร้อมที่จะทำสีดาร์คคาบุโตะสักทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะไปรื้อ เจ้าดาร์คคาบุโตะตัวนี้ทั้งหมดเลยแยกชิ้นส่วนแล้วเดี๋ยวอุดขัดจะมีส่วนอุดขัดหลักๆเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับผมซึ่งมันเป็นรอยประกบเนาะอันนี้แล้วก็มีส่วนด้านข้างนะครับตรงนี้ที่เป็นรอยประกบนะแล้วก็ จะมีตรงขานี่ ตรงหลังขานี่ที่จะเป็นรอยประกบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำให้เรียบร้อย นะพอเสร็จแล้วเนี่ย อุดขัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำสีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนการทำสีกันนะครับว่าผมพ่นอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะเราจะมาสรุปกันอีกทีว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับผม ไปทำสีกันเลยครับ
You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're on my mind. Painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need to save it. 'Cause your love's underrated. 'Cause your love's underrated. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving. 'Cause your love's underrated. Deep in my heart, I know you're irreplaceable. Together unstoppable. And I feel your frequency, feel your love Me. I'm drowning in my mind. Don't wanna let you down. We're running round in circles. Our love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. You're the picture perfect, you're what my mind painted. And I don't wanna lose what we've got tonight, baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving, 'cause your love's underrated. Oh, 'cause your love's underrated. And I don't wanna lose what we've got tonight, baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving, 'cause your love's underrated. Just break my heart. Just break my What do you feel? Chasing the feelings from ghosts in the sky. I hope they don't mind. I need you near. Something to hold, someone I can call mine. Please don't break my heart. Just break my heart. Just break my
Move your body, move your body, feel the flow, do the moves, let it show, feel the rhythm, take control, groove the beat, it isn't
Move your body.
Move your body, feel the flow, do the moves. Feel the rhythm, take control, groove the beat, it isn't fault, move your body.
ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Figure-Rise Standard Masked Rider Dark Kabuto นะครับ อันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆกันสักหน่อย นะเป็นไงครับเพื่อนๆ ดูแล้วค่อนข้างโอเคเลยไหม นี่นะครับ ความสมบูรณ์ 100% เป็นยังไง นี่เลยนะครับ ด้านล่าง นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกก็ติด water decal เรียบร้อย สีค่อนข้างแดงชัดเจนมากขึ้นนะครับถ้าเราติดสติ๊กเกอร์เนี่ยมันอาจจะไม่แดงเท่าแบบนี้นะแต่พอเนี้ยเราติดสติ๊กเกอร์นะครับมันก็ค่อนข้างออกมาโอเคเลย นะครับอันนี้ส่วนของ ตัวคาบุโตะ ไดเวอร์นะครับนี่ นะอันนี้ก็คือภาพรวมนะครับของตัวงาน จริงๆเนี่ยดาร์คคาบุโตะมันทำไม่ยากนะแต่แบบอย่างที่ผมบอกมันอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นแหละว่าเราติดปัญหาเรื่องของ water decal นะซึ่ง water decal ตัวนี้ติดยากพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็น water decal แบบเราทำเองเนาะพอเราสั่งปริ้นมาเองเนี่ยแน่นอนว่า water decal อะครับ พวกเนี้ย water decal อันเนี้ยนะครับ มันจะไม่ได้อันไดคัตมาให้เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆตัดทีละนิดที่ตัดนะครับให้มันแบบ เราจะต้องเล็มกระดาษพวกนี้ให้มันใกล้ๆนะครับแล้วก็ถึงจะเอาไปติดได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นความลำบากนิดนึงแต่แน่นอนในความลำบากที่เราได้มา ก็ตอบแทนด้วยผลงานที่เราเห็น ผมว่ามันโอเคมากโอเคว่าติดสติ๊กเกอร์ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า water decal อะครับมันเป็นสีโลหะด้วย เนาะมันก็เลยค่อนข้างออกมาสีสว่างใช้ได้เลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูอุปกรณ์ตัวอื่นกันสักหน่อยนะครับนอกจากตัวคาบุโตะแล้วอันนี้ก็จะเป็น part ส่วนที่เราทำรายละเอียดเพิ่มนะครับอย่างอันนี้ นี่นะครับ ก็จะได้ส่วนที่ เป็นความสมบูรณ์นะครับผม ตัวคาบุโตะเซตเตอร์นะครับนี่ นะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของปืน นะครับ detail แบบนี้เลย นะดึงออกมานะครับก็ นี่นะครับตัวดาบ ถ้าเราใส่ ตัวนี้เข้าไป ยังไงครับดูดี เนาะจริงๆเพื่อนๆลองทำดูได้นะครับพวกนี้จริงๆพวกการทำสีมาสค์ไรเดอร์มันไม่ได้ยากหรอกครับแต่การหาสี มากกว่านะผมบอกเลยการหาสีให้ได้แบบที่มันใช่อ่ะบางทีมันก็เหนื่อยนะ ใครถามผมอ่ะคือแบบถามว่าผมทำอ่ะมันเหนื่อยไหมมันก็กว่าเราจะได้สีที่มันใช่แล้วกัน นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นขวานละนะ ทุกอย่างโอเคมากๆนะครับ เพื่อนๆลองดูคลิปแล้วอาจจะไปทำดูก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนมือ นี่ รายละเอียดมือ นะครับทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับหลังจากเราทำเสร็จทีนี้เดี๋ยวผมจะสรุปสีที่เราใช้นะครับตัว Dark Kabuto เนี่ยเราใช้สีไม่เยอะนะต้องบอกเลยมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากนะครับหลักๆเนี่ยก็ด้วยความที่โทน ของ Dark Kabuto เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรองพื้นที่เราใช้นะเดี๋ยวนี้ถอยไปก่อน นะครับรองพื้นที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นรองพื้นตัว Primer Surface Per 1,500นะครับ ของ RS รอบนี้ส่วนใหญ่ใช้สี RS เกือบหมดนะครับจะใช้ตัวนี้นะอันนึงแล้วก็ เสร็จปุ๊บเนี่ยในขั้นตอนการทำชิ้นสีดำก่อนนะครับพอเราลองพื้นดำเสร็จแล้วเนี่ยชิ้นสีดำทั้งหมดเนี่ยผมจะพ่นด้วย ผมจะพ่นด้วย ขวดนี้ ผมจะพ่นด้วย semi black นะครับ จะเป็นสีดำแบบออกกึ่งเงากึ่งด้านเนาะสูตรเขาจะเขียนอยู่แล้วว่าเป็นแบบ smooth นะครับมันก็จะไม่ถึงกับเงามากนะครับแต่ก็ไม่ด้านด้วยถึงเวลาปุ๊บเนี่ยพอเราพ่นเสร็จนะครับแล้วเราก็สามารถ พ่น clear flat นะครับ ใช้ flat clear เนี่ย พ่นได้เลยนะครับพอเราพ่นเสร็จแล้วเนี่ยผิวเขาจะค่อนข้างแบบออกกึ่งเงานิดนึงนะครับเป็นลักษณะแบบเสื้อหนัง นะอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับในส่วนของสีดำที่เป็น ชิ้นตรงนี้นะครับชิ้นเขา แล้วก็บริเวณหน้าอกเนี่ยก็รองพื้นดำเสร็จนะครับรองพื้นดำแต่เราจะพ่นเป็นดำเงานะครับจะเป็น Black Ghost ขวดนี้เพื่อให้มันดำแล้วเงาขึ้นมานะครับอันนี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะติด Water Decal ทั้งหมดเลยนะครับพอติดเสร็จเนี่ย ตัว clear ที่ผมใช้เนี่ยสำหรับการพ่นเคลือบเนี่ยจะใช้เป็น Ultimate Gloss นะครับขวดนี้ เป็น clear เงาตัวใหม่ของ RS เหมือนกันนะครับซึ่งแบบมันมีความเงาค่อนข้างดีเลยนะครับอาจจะเขาเรียกไงพอๆกับ Extra Gloss แหละนะครับมันจะเงามากถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราพ่นใส่เนี่ยเราถึงเห็นว่าโอ้ Water Decal มันก็จะแบบออกสีโลหะค่อนข้างชัดเจนเนี่ยความเงาเห็นไหมครับเนี่ยเงาแบบเห็นนิ้วเลยอ่ะนี่เห็นไหมมันเงาค่อนข้างดีนะครับก็จะใช้เป็นตัวนี้หลังจากนั้นนะครับพวก silver นะครับงาน silver ทั้งหมด งาน silver เนี่ยเราก็จะพ่นด้วย silver เนี่ยรองพื้นก่อนรองพื้น silver นะครับเราจะใช้เป็นรองพื้น Candy Tone นะครับรองพื้นตัวใหม่ที่เป็นรองพื้นสีเงิน นะขวดนี้รองพื้นเงินแล้วก็พ่นสี silver นะครับอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็พ่น clear เงานะครับ clear เงาเนี่ย clear เงา เคลียร์เงาเนี่ยผมใช้เป็นเคลียร์เงาของMr. Hobby นะครับพอดีไม่ได้หยิบขวดมา เนาะเราไม่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับก็เป็นของเป็น GX นะครับเป็น เคลียร์เงา Mr. Hobby GX นะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปไว้แทนนะครับก็จะเป็นขวดนี้ซึ่งมันก็จะช่วยให้แบบเวลาที่เราพ่น silver เสร็จแล้วอ่ะ clear ตัวนี้มันจะ protect สีได้ค่อนข้างดีนะครับทำให้ชิ้นส่วนเนี่ยค่อนข้างเงา นะครับก็ค่อนข้างโอเคออกมาแบบนี้ นะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำ silver นะง่ายๆไม่มีอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสีทองนะสีทองเนี่ยผมใช้เป็น ตัว Standard Gold นะครับขวดนี้นะเป็น 2.0 เนาะอันนี้อาจจะต้องใครที่จะพ่นเนี่ยอาจจะต้องใช้ หัวกันลมที่เยอะหน่อยแล้วกันเพราะว่าเม็ดสีค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะอันนี้แต่เวลาพ่นเสร็จเนี่ยก็ได้ผิวแบบนี้นะครับอันนี้ก็รองพื้นด้วย silver เหมือนกันนะครับรองพื้น silver แล้วก็พ่นเป็นสีทองนะครับออกมา ก็จะได้เนื้อทองประมาณนี้ เป็นทองที่ค่อนข้างสว่างนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่เราทำเนาะแล้วตัวเนี้ยมี ผมพ่นสีเหลืองที่ตาเนี่ยผมพ่นสีเหลืองด้วยนะแต่ผมใช้เป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับเบอร์105นะครับของไกอาเป็นฟลูออเรสเซนต์เหลืองนะครับพ่นเข้าไปที่ตาเนี่ยเวลาที่เราเอา UV ส่องนะครับตามันก็จะแบบมีความสว่างขึ้นมาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเพิ่มเข้าไปนะที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่งานก็ประมาณนี้นะ สิ่งที่ล่าช้าสุดที่ทำให้เราทำงานตัวนี้ช้าก็คือ water decal นะผมบอกเลยติดเสียไปเยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบจะติดแล้วมันไม่เสียนะครับอันนี้ก็เป็นสีทั้งหมดที่เราใช้ในการทำงานรอบนี้นะครับไม่เยอะ นะต้องบอกเลยสีที่เราใช้รอบนี้ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดูอันนี้ เรามีงานต่อดิบที่ลูกค้าส่งมาให้เราทำนะครับตัวนี้ นะกับ ก่อนทำกับหลังทำ นี่ feel อารมณ์แบบ คนละเรื่องนะครับนี่ silver ก็จะให้ feel อารมณ์ silver มากกว่าเห็นไหมครับเข็มขัดพอได้สีที่ครบเนี่ยมันโอเคมากๆแล้วก็สีดำเนี่ยเพื่อนๆอย่างที่ผมให้ดูอะสีดำอะครับพอมันได้ความเป็นสีดำที่ไม่ใช่ดำพลาสติกนะ feel อารมณ์อะมันดูแบบแข็งแรงมากขึ้น นี่นะครับ ผมบอกว่าจริงๆ Dark Kabuto ทำไม่ยาก สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการสั่งทำ water decal นะอันนี้ แต่ตอนนี้ง่ายๆละทำได้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจนะครับ สนใจอยากส่งงานมาทำสี Dark Kabuto สามารถส่งมาได้นะครับ ตัวนี้ ราคาทำสีที่ร้านของสตูดิโอเราไม่ได้แพงมากนะครับ เผื่อใครสนใจเนี่ยก็สามารถส่งมาทำได้นะครับ ส่วน Water Decal นะอันนี้ ผมปริ้นมาพอสมควรแหละนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ หรือใครอยากเอาไปลองติดเองก็ได้นะ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันติดยากมากๆต้องบอกก่อนเลยมันติดยากมากๆ ผมใช้เวลาติดนานมากแล้วก็เสีย มีเสียหายด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้สอบถามราคากันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแบ่งให้ละกันนะครับ ใครที่อยากได้เนาะสามารถสอบถามเรานะครับ แล้วก็ สามารถสอบถามเราก็ได้นะ ที่นะครับ สอบถามที่inbox ของ Facebook K-Studio ก็ได้นะครับ หรืออันนี้นะครับผมขึ้นไว้ก็จะเป็นLINE นะครับ LINE ID ของ K-Studio นะครับ สามารถแอดไลน์นะ แล้วก็ สอบถามเข้ามาก็ได้นะครับ จะสอบถามราคาค่าทำสีหรืออยากได้ Water Decal นะครับ ก็ถามเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวเราตอบเรื่องราคากันในนั้นอีกทีหนึ่งเนาะในแชทเนาะในคลิปเนี่ยเราก็ยังไม่คุยเรื่องราคาดีกว่านะครับ เผื่อใครอยากทำก็ลองมาปรึกษากันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของคลิปทำสี Figure-Rise Standard Masked Rider Dark Kabuto นะ ใครที่มีปัญหาอะไรสงสัยนะครับ สอบถามเราในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง K-Studio นะครับ เวลาเรามีคลิปทำสีใหม่ๆ น่าสนใจเพื่อนจะได้เห็นด้วยนะครับผม วันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิป Review ตัวถัดไป ตัว <laughs> คลิปทำสีนะครับ คลิป Review คลิปทุกอย่างในคลิปถัดไปแล้วกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ